วันนี้กำลังใจให้ลูกสาวนะคะ วันนี้สอบวันสุดท้ายกลางภาคแล้วนะคะ กลางภาคใช่ไหมลูก
เออ
กลางภาคแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ นั่งสอบอยู่ อ่ะสู้ๆแม่หน่อยไปส่งลูกสาวค่ะ วันนี้ไปสอบวันสุดท้ายนะคะ สอบกลางภาคค่ะทุกคน สู้ๆนะคะ อ่านหนังสืออยู่ค่ะทุกคน ทบทวนตำรา สู้ๆค่ะคนเก่ง สู้ๆนะลูก วันนี้แม่ไปส่งด้วย
สเต็ปตามสูตร
หนูเรียนตั้งหลายวิชา
ทำมันเต็มที่ลูก สู้ๆ ไม่ต้องเครียด
ก็ตามสูตรมันแหละค่อยแคะไปมันก็
สูตรมีเป็นยี่สิบสูตรใครจะไปจำได้
ตาม มันก็มาในหัวหมูไหม
หนักกว่าฟิสิกส์อีก ฟิสิกส์มีหกสิบสูตรหนูยังจำได้แค่สามสูตรเลย
เรียนวิทย์คณิตค่ะทุกคนม หกแล้วปีนี้ เตรียมตัวจะเข้ามหาลัยแล้ว ลูกสาวหล่าข่อย ลูกก็เริ่มโตเป็นสาวหมดแล้วทุกคน สู้ๆ คนเก่ง
ซื้อแบรนด์ไป
นั่งทบทวนตำราอยู่ทุกคน
ตังพ่อไปซื้อเนี่ย
ไปซื้อ เดี๋ยวแวะซื้อแบรนด์ก่อน
ซื้อเอ็มให้พ่อกับแม่เนี่ย
กำลังใจให้ลูกสาวสู้ๆนะคะ
เอ้า